สุดยอดน้ำเชื้อวัวพ่อพันธุ์บราห์มันแดงชุดละ หนึ่งพัน บาท น้ำเชื้อจากวัวในไทยและวัวนำเข้า อี พี ที่สอง ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ พ่อพันธุ์จากค่าย วาย แซด สันติฟาร์มจังหวัดนครราชสีมา น้ำเชื้อชุดละ หนึ่งพัน บาท มิสเตอร์ เอส ดี สองสี่ หรือเจ้าโกเฮง พ่อคือมิสเตอร์ทูบดอเก้าสามสาม ส่วนแม่คือมิส เอส เค หกห้าเจ็ด เจ้าโกเฮง น้ำเชื้อรวมเพศ ชุดละ หนึ่งพัน บาท ประมาณ สิบสอง หลอด มิสเตอร์ ซี วาย ศูนย์แปดห้า หรือเจ้ากอริลล่า พ่อคือมิสเตอร์ ซี วาย ศูนย์ศูนย์ห้า ส่วนแม่คือมิส ซี วาย ศูนย์ศูนย์แปด เจ้ากอริลล่า น้ำเชื้อรวมเพศ ชุดละ หนึ่งพัน บาท ประมาณ สิบสอง หลอด เค เอฟ มิสเตอร์ออโต้ เก้าเจ็ด หรือเจ้าออโต้ พ่อคือ เค เอฟ มิสเตอร์พาสปอร์ตซักเซส สองทับแปด แม่คือ เค เอฟ มิสปยาโซซักเซส สามสาม เค เอฟ เก้าเจ็ด น้ำเชื้อรวมเพศ ชุดละ หนึ่งพัน บาท ประมาณ สิบสอง หลอด พ่อพันธุ์วัวบราห์มันจากค่ายบุญนอมฟาร์ม จังหวัดอำนาจเจริญ น้ำเชื้อชุดละ หนึ่งพัน บาท เอ็กซ์ เก้าศูนย์แปด หรือเจ้าซุปเปอร์แมน พ่อคือ ดี บี เซาเทนสไตล์ หนึ่งทับสองห้าสาม หรือเจ้าซุปเปอร์เอ็กซ์ ส่วนแม่คือมิส พี ซี หนึ่งสามเก้าทับหนึ่ง เจ้าซุปเปอร์แมน น้ำเชื้อรวมเพศ ชุดละ หนึ่งพัน บาท ประมาณ สิบห้า หลอด มิสเตอร์ เอส เอส มัมมี่เมนโซ ห้าหกแปด หรือเจ้ามัมมี่ พ่อคือมิสเตอร์ เอส เอส ริโคเมนโซ สี่สามหนึ่ง ส่วนแม่คือมิส เอส เอส สองเก้าเก้าทับห้าเจ็ด เจ้ามัมมี่ น้ำเชื้อรวมเพศ ชุดละ หนึ่งพัน บาท ประมาณ สิบห้า หลอด มิสเตอร์ ที เค ห้าเจ็ดเก้าทับหนึ่ง หรือเจ้าซิโก้ พ่อคือ เอช เค เอ็กซ์เรย์ แปดสองห้าทับหนึ่ง ส่วนแม่คือ ที เค แทมมี่ หนึ่งเจ็ดเจ็ด เจ้าซิโก้ น้ำเชื้อรวมเพศ ชุดละ หนึ่งพัน บาท ประมาณ สิบห้า หลอด พ่อพันธุ์บราห์มัน ศูนย์น้ำเชื้อทำเนียบฟาร์มไทย จังหวัดนนทบุรี น้ำเชื้อชุดละ หนึ่งพัน บาท มิสเตอร์ ซี วาย หนึ่งสองสอง พ่อคือมิสเตอร์ สาม เอ็กซ์ แม็กมิเลียนแอร์ ห้าเจ็ด ส่วนแม่คือมิส ซี วาย ศูนย์สองสี่ เจ้า ซี วาย หนึ่งสองสอง น้ำเชื้อรวมเพศ ชุดละ หนึ่งพัน บาท ประมาณ สิบห้า หลอด มิสเตอร์ ซี วาย หนึ่งหกศูนย์ พ่อคือมิสเตอร์ สาม เอช เอ็กซ์เรย์ แปดสองห้า ส่วนแม่คือมิส ซี วาย หนึ่งศูนย์ศูนย์ ซี วาย หนึ่งหกศูนย์ น้ำเชื้อรวมเพศ ชุดละ หนึ่งพัน บาท ประมาณ สิบห้า หลอด มิสเตอร์ เอส ดี สี่ห้า หรือเจ้าเลดวัน พ่อคือมิสเตอร์ เอส เค สามแปดศูนย์ ส่วนแม่คือมิส เอส เค หกหกเก้า เจ้าเลดวัน น้ำเชื้อรวมเพศ ชุดละ หนึ่งพัน บาท ประมาณ สิบห้า หลอด พ่อพันธุ์บราห์มันแดงจากค่ายอื่นๆ น้ำเชื้อชุดละ หนึ่งพัน บาท มิสเตอร์ LT BAR หนึ่งสี่สาม หรือเจ้าเคอรี่ พ่อคือ ดี บี เซาเทมสไตล์ หนึ่งทับสองหนึ่งหนึ่ง ส่วนแม่คือมิส LT บรามัน ศูนย์หนึ่งเจ็ด เจ้าเคอรี่ น้ำเชื้อรวมเพศ ชุดละ หนึ่งพัน บาท ประมาณ สิบห้า หลอด มิสเตอร์ JET Oh ห้าทับหนึ่งศูนย์ หรือเจ้าเจ็ต พ่อคือ บี บี บอนสัน สองเก้าเก้าทับสาม ส่วนแม่คือมิส เอส พี บาร์ สองสอง เจ้าเจ็ต น้ำเชื้อรวมเพศ ชุดละ หนึ่งพัน บาท ประมาณ สิบห้า หลอด มิสเตอร์ Super Red หรือเจ้า Super Red พ่อคือมิสเตอร์ เอส อาร์ ศูนย์ศูนย์สี่ ส่วนแม่คือมิส เอส เค แปดศูนย์หก เจ้า Super Red น้ำเชื้อรวมเพศ ชุดละ หนึ่งพัน บาท ประมาณ สิบห้า หลอด มิสเตอร์ PK หนึ่งศูนย์หนึ่ง หรือเจ้าปาเจโร่ พ่อคือ เอช เค พาสปอร์ต หกสองสี่ ส่วนแม่คือมิส CY หนึ่งสามศูนย์ เจ้าปาเจโร่ น้ำเชื้อรวมเพศ ชุดละ หนึ่งพัน บาท ประมาณ สิบห้า หลอด มิสเตอร์ L ห้าสามสาม หรือเจ้าเลดคิง พ่อคือ ที จี เอฟ มิสเตอร์สโมกกิ้งกัน หนึ่งศูนย์เก้าทับเจ็ด ส่วนแม่คือ Lady L ริบก้าโรโจ หนึ่งเก้าห้า เจ้าเลดคิง น้ำเชื้อรวมเพศ ชุดละ หนึ่งพัน บาท ประมาณ สิบห้า หลอด มิสเตอร์ REDDRAGON เก้าเก้า หรือเจ้า REDDRAGON พ่อคือปีศาจแดง พี แซด หนึ่งสามศูนย์ ส่วนแม่คือมิส เค แอล Lady หนึ่งศูนย์ เจ้า REDDRAGON น้ำเชื้อรวมเพศ ชุดละ หนึ่งพัน บาท ประมาณ สิบห้า หลอด มิสเตอร์ เอสบาร์ หนึ่งสามห้า หรือเจ้าเดอะสตริง พ่อคือ บี บี สตริงเลย์ สิบทับศูนย์ ส่วนแม่คือมิสเอสบาร์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง เจ้าเดอะสตริง หนึ่งสามห้า น้ำเชื้อรวมเพศ ชุดละ หนึ่งพัน บาท ประมาณ สิบห้า หลอด มิสเตอร์ JK หนึ่งศูนย์เก้า หรือเจ้าโรเจอร์ พ่อคือ วี แอล โรเจอร์ เอลเกน แปดสิบทับสอง ส่วนแม่คือมิส เจ เค พนม สิบเจ็ดทับสอง เจ้าโรเจอร์ น้ำเชื้อรวมเพศ ชุดละ หนึ่งพัน บาท ประมาณ สิบห้า หลอด
Oh no!
เอช เค มิสเตอร์อเมริกา เจ็ดแปดหนึ่ง พ่อคือ ที จี เอฟ มิสเตอร์สโมกกิ้งกัน หนึ่งศูนย์เก้าทับเจ็ด ส่วนแม่คือ เอส อาร์ เอส มิสแพทริก เจ็ดแปดหก มิสเตอร์ เอช เค อเมริกา เจ็ดแปดหนึ่ง น้ำเชื้อรวมเพศ ชุดละ หนึ่งพัน บาท ประมาณ สิบสอง หลอด มิสเตอร์ เอส จี หนึ่งหนึ่งหก หรือเจ้าบิ๊ก พ่อคือมิสเตอร์ เจ วาย มินทัน หกสามสองทับแปด ส่วนแม่คือมิส เจ แอล สองแปดหนึ่งศูนย์ เจ้าบิ๊ก เอส จี หนึ่งหนึ่งศูนย์ น้ำเชื้อรวมเพศ ชุดละ หนึ่งพัน บาท ประมาณ สิบห้า หลอด เจ้าดิโก้ ที อาร์ หนึ่งห้าเจ็ด พ่อคือกัปตันเล็กแรก แปดสามสี่ ส่วนแม่คือมิส พี ซี เก้าสามเก้าทับศูนย์ เจ้าดิโก้ ที อาร์ หนึ่งห้าเจ็ด น้ำเชื้อรวมเพศ ชุดละ หนึ่งพัน บาท ประมาณ สิบห้า หลอด อีกหนึ่งช่องทางความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์กับเพจผสมเทียมสัตว์ กดติดตามได้ในช่องทาง Facebook และหากท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม หรือท่านผู้ชมจะให้ผมรีวิววัวตัวไหน คอมเมนต์กันมาได้ด้านล่าง แล้วพบกันในคลิปต่อไป ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ